สวัสดีครับ เดี๋ยวก็เอาอีกสักหนึ่งไลค์นะอีกสักหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวพามาดูการปลูกแบบว่า ปลูกบนดินนะครับแล้วก็ตีโคกขึ้นมาเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาสักอีกสักหนึ่งไลค์นะอีกสักหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวแมคโครตีโคกเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีทีมงานนะครับก็มาแต่งโคกอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูการปั้นโคกแบบ วางบนดินนี่เดี๋ยวให้ปลูกอีกชุดนี้จะเป็นการปลูกแบบวางบนดินนะครับตีโคกขึ้นมาเลยนะไม่ต้องไปขุดนะ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูแมคโครทำให้ดูนะถ้าคุณไม่มีแมคโครนะ หรือไม่มีก็ใช้เป็นมือของคุณได้นะ เป็นมือของคุณได้เลยนะครับ ไอ้แปลงตรงนั้นเป็นที่ยกล่องเนี่ยปลูกไล่ปลูกอยู่นะครับแต่ชุดนี้จะเป็นปลูกแบบสาธิตแบบการที่ปลูกบนดินนะครับปลูกบนดินแล้วก็ตีโคกขึ้นมาอย่างนี้นะตีบนดินแล้วตีโคกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกที่ปลูกรุ่นใหญ่เนี่ยที่เราเคยแนะนำหลายท่านว่าคุณสามารถวางบนดินได้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นมหึมา รุ่นอย่างนี้รุ่นใหญ่อย่างนี้หรือว่ารุ่นที่อยู่ในเข่งอย่างมหึมาเนี่ยนะครับ คุณก็ผ่าเข่งคุณวางอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ตีโคกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะแป๊บๆเองเดี๋ยวทำให้ดู รายนี้เป็นตัวอย่างกับเพื่อนสมาชิกที่เอ้ยทุเรียนปลูกบนดินปลูกไง เดี๋ยวเอาอย่างนี้เลยโชว์เลยแมคโครให้ดูเลยอันนี้แบบ เพื่อความรวดเร็วแมคโครเลยนะนี่แมคโครก็ต้องฝีมือนิดนึงนะ การที่แมคโครตีขึ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานเนี่ยเขาต้องจัดเรียงต้นให้เรียบร้อยแล้วตั้งให้มันตรงนะตั้งให้มันตรงเสร็จปุ๊บแมคโครเข้ามาเข้าหน้างานนี้ ให้ดู แมคโครตีเข้ามาที่ทุเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันโอ้โห140กว่าท่านเลยนะโอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะนี่ ให้ดูกันอย่างนี้เลย แปลงเกษตรสาธิตที่4ของสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้เราใช้รุ่นใหญ่ทั้งหมดรุ่นใหญ่ทั้งหมดในการปลูกนะครับ มีปลูกทั้งแบบยกล่องอันนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว ปลูกยกล่องเดียวเอาเป็นยกโคกด้วยยกโคกแบบว่าวางบนดินอย่างนี้เลย วางอย่างนี้เลยแล้วตีโคกหาเลย เดี๋ยวจะให้ดูให้เพื่อนสมาชิกดูกันเป็นตัวอย่างเลยว่าเอ้ยมันทำยังไงนะแบบนี้นี่เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็จะมีการแต่งโคกนะครับเดี๋ยวป้าตุ้ยพาป้าตุ้ยดูนิดนึงนะป้าตุ้ยว่านิดนึงไลฟ์สดหน่อยครับ เดี๋ยวเขายกโคกอย่างนี้เสร็จเนี่ยทีมงานจะต้องแต่งยังไงครับ
ทีมงานต้องแต่งอีกค่ะแต่งให้เป็นไข่ดาวเห็นไหม
ยังไงครับเนี่ย ไข่ดาวนะ
ประมาณไข่ดาวเลยอ่ะแต่งคือ เข้าใจ
แบนๆ
ใช่เพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นโคนเนี่ย
โคนยังอยู่ตรงปลายไม้นั่นแหละ
นี่ อยู่แค่นี้เองเนี่ย
เนี่ยโคนนะเนี่ยให้ดูดินเนี่ย
โคนรากอ่ะถึงอ่ะเนี่ยเรากบแค่นี้เอง
อันนี้ดินเดิมนี่ดินเดิมอยู่นี่นะ กบแค่นี้นะครับกบแค่นี้เอง
เก็บแค่นี้
แล้วก็ตีให้เป็นไข่ดาวหน่อยไหม่
ใช
ผมให้มันคือเรารดน้ำให้มันลงอย่างนี้มันลงนะ
อย่าเข้าใจผิดว่าใช้ไมโครแล้วจบใช้คนอีกหน่อยหนึ่ง
มัน ใช้โคนอีกนิดนึงนะนี่ให้ดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่าง
ผมจะ
ช่วงหน้านี้มันก็จะอุ้มน้ำตรงนี้นิดนึงมันก็จะลงไปถึงก้นหลุมนะครับ ทำให้ไข่ดาวนิดนึงช่วยเขา
หน้าดินประหยัด
ปลูกหน้าดิน
ใช่ประหยัดทุน
ประหยัดทุน
การยกล่อง ก็โหดใหญ่
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินกอง คุณดูนะไม่จำเป็นต้องซื้อดินกองคุณก็เนี่ยแค่วางปุ๊บแล้วก็
ที่สูงเขาเดี๋ยวเขาก็แต่งเขาก็ปาดให้เสร็จ
ซุยซุยซุยขึ้นเลย
นิดหน่อยไม่เป็นไร
นิดๆหน่อยๆหน่อยตัวแต่งเนี่ยสังเกตไหมแต่งละเริ่มแต่งแล้วนะครับ
ส่วนนี้ เหมาะมากการจะออก
สวัสดีเพื่อนสมาชิก200กว่าท่าน
ส่วนนี้เหมาะมากการ
200 กว่าท่าน200 กว่าท่านมาดูเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะเคลียร์ อันนี้ตีแล้วเดี๋ยวรอคนมาแต่งนะสี่กองแล้วสี่หลุมสี่ต้นละนี่ ต้นก็เรียงวางเรียบร้อยนะครับเทสเรียบร้อยเนี่ยสังเกตดูทางโน้นนะดูปลายนิ้วผมนะ เราจะจัดตำแหน่งต้นให้ตรงจัดตำแหน่งต้นให้ตรงฟันอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดต้นให้ตรงปุ๊บเวลาแมคโครเข้างาน ก็จะเร็ว ก็จะตีได้เลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยนะ ให้ดูการทำงานดูการทำงาน แบบนี้ปลูกนี่คือปลูกบนดินนะ นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งการปลูกทุเรียนนะครับอีกเทคนิคของการปลูกทุเรียนปลูกบนดิน ไม่ต้องขุดหลุมนะครับไม่ต้องขุดหลุมวางอย่างนี้แล้วตีโคกเลย ตีโคกขึ้นมาเลยนะ หรือมันมีสองแบบมันมีหลายแบบมากว่าคุณจะตีเป็นโค้งไว้เลยแล้วก็วางระบบน้ำหรือคุณจะยกล่องยาว หรือคุณจะปลูกบนดินอย่างนี้ก็ได้ปลูกบนดินอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเพื่อนสมาชิกหลายท่านที่ปลูกไม่เยอะ แล้วอยากได้ไม้รุ่นใหญ่แล้วปลูกยังไง เนี่ยดูตัวอย่างนะถ้าคุณปลูกรุ่นมหึมาใช่ไหมรุ่นเข่งของเรานะครับก็ผ่าเข่งออกมาแล้ววางอย่างนี้เลย เพราะทุเรียนของเราระบบรากมันสมบูรณ์อยู่แล้วมันก็เป็นก้อน ก็ฟันโคกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะอย่างนี้เลยนี่ปลูกให้ดูตัวอย่างเลยแต่ครั้งนี้เราใช้เป็นแบบแมคโครเลยนะครับเพราะว่าต้องการงานเร็วนะ แล้วเดี๋ยวให้คนมาแต่งแบบนี้นี่แต่งเริ่มแต่งแล้วนะครับ อีกหลายที่ตรงปลายนู้นนะครับไปปลูกอยู่แบบยกล่องอยู่นะครับ ไล่งานส่วนนู้นอยู่นะไล่งานส่วนนู้นอยู่เดี๋ยวครั้งนี้ผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวเดินข้ามแป๊บหนึ่ง ดูใกล้ๆอย่างนี้ครับแมคโครแต่ง กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับ ที่นี่เป็นไลฟ์ของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เนี่ยให้ดูดิ อย่าเพิ่งเดี๋ยวดูตัวอย่างนึง ต้นมันเอ็นใช่ไหม เดี๋ยวดูตำแหน่งเพราะว่าตำแหน่งเราวัดที่เท่าไหร่ ห่างกันเมตรหนึ่ง ประมาณหนึ่งแล้วเขาแต่งเห็นไหมเขาวางเนี่ยนะเขาก็แต่งให้มันพื้นเรียบนะครับ พื้นเรียบเสร็จเดี๋ยวเขาต้องเคลียร์นะเดี๋ยวเวลาแมคโครเข้างานมันจะเร็ว แบบนี้นะครับดู เนี่ยคุณก็ถากพื้นให้มันเสมอเสมอนะครับเวลาวาง เขาต้นลงปุ๊บเนี่ย ต้นลงเนี่ยเขาก็จะดูตำแหน่งแล้วว่าเอ้ยต้นเนี่ยมันได้ตำแหน่งหรือยังนะ ต้นมันเอียงซ้ายเอียงขวาก็สังเกตว่าเอาดินเข้าไปเสริมเข้าไปเติมหน่อยนึงนะ แบบนี้ เขาจะดูตำแหน่งต้นปุ๊บ ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยทางนั้นเขาแต่งนะครับ หรือว่าถ้ามันยังวางไม่ได้เขาจะรอแมคโครจับรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ แมคโครซุยดินเข้ามาปุ๊บก็เป็นอันเสร็จครับก็เป็นหน้าที่ของทางแมคโครเสร็จ เนี่ยนะมี3ทีมนะ มีแต่งมีวางแล้วก็แต่งพื้นให้เสมอเรียบ ทีมที่2เข้าคือแมคโครกองดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ทีมที่3ก็คือแต่งดินที่แมคโคร แต่งดินที่แมคโครกองไว้นะครับทำโคกไว้แบบนี้เอง ถ้าปลูกแบบนี้ปลูกแบบเยอะๆอย่างที่เราปลูกเนี่ยนะครับมันใช้อยู่3ทีมใช้อยู่3ทีม process มีอยู่3 process นะครับ อย่างนี้ให้ดู ให้ดูคร่าวๆอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเองนะ ได้โคกละแป๊บเดียวเองนะได้โคกละ ที่นี่นะครับ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ในแปลงเกษตรสาธิตที่4นะครับ อยู่ที่ อำเภอแก่งหางแมวนะครับอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะ ในไลฟ์นี้นะครับผมให้ดูบรรยากาศสดแบบนี้แหละ
มีตั้งแต่ยกล่องยกโคก
ยกล่องยกโคกปลูกบนดิน ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราทำให้ดูเยอะมากเลยเราทำให้ดูเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านดูเป็นแนวทางแล้วผมกำลังจะบอกทุกท่านเลยนะครับว่า
ปรับใช้แล้วแต่พื้นที่
คุณพยายามปรับใช้ที่คุณเหมาะสมกับคุณนะ แล้วปลูกให้ดูหลายอย่างนะครับแล้วก็ ถ้าคุณทุกท่านสังเกตให้ดี นะครับเราไม่มีการปรุงดิน เราไม่มีการลองก้นหลุมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปลูกไปเลยดินเนี่ยเขามีแร่ธาตุของเขาอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วไม่ต้องปรุงนะครับแล้วถ้าคุณจะเติมเสริมเติมแต่งพ่นยาป้องกันปลวกมดแมลงอะไรพวกนี้คุณเติมทีหลังได้ คุณพ่นทีหลังได้ถ้าอย่างเราเนี่ยพ่นทีหลังเทคนิคของเรานะครับ พ่นทีหลัง นี่ดูแมคโครนะเอาไปแล้วนะเดี๋ยวผมดูคนแต่งให้ดู อีกครั้งหนึ่ง นี่ แต่งแบบนี้แต่งแบบนี้ แต่งนะฮะเสมอดินเดิมเนี่ยนะครับ
เพราะเราไม่ได้อยู่อย่างนี้
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
อันนี้ไม่โครทำ
แมคโครอันนี้เปลี่ยนปุ๊บเป็นคนเข้าโคกเลย เปลี่ยนปุ๊บเป็นคนเข้าโคกเลยเป็นแบบ ไข่ดาวนะแบบไข่ดาว เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูกองนี้รอกองนี้นี่กองนั้นก็ทำอยู่เห็นไหม แป๊บเดียวคุณได้โคกแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากจะ มีหลายท่านบอกว่าต้องซื้อดินไหมกองไหมอะไรไหมคุณดูตัวอย่างนะใช้ดินในพื้นที่นะใช้ดินในพื้นที่ ทำได้เลย ใช้ดินตรงนั้นนะครับปลูกตรงไหนก็ใช้ดินตรงนั้นนะครับเพราะสุดท้ายทุเรียนต้องกินดินตรงนั้นแหละนะ มันไม่ไปไหนหรอกนะครับ นี่ดูนะครับทำแบบนี้นี่ เดี๋ยวผมจะนิ่งกล้องให้ทุกท่านดู กับทีมงานของเราทำอยู่นะครับแบ็คโคแต่งจุดหนึ่งละนะ ตอนนี้ก็เริ่มเอาคนเข้ามาแต่งนะสังเกตไหมว่าจะเสมอดินเดิมแน่ คุณเริ่มเห็นดินเดิมแล้วนะคุณเริ่มเห็นดินเดิมแล้วนะเดี๋ยวมันจะกบหน่อยเดียวนะนี่ก็เริ่มทำกระป๋อมละ อันนี้มันจะเข้าหน้าหนาวหน้าแรงแล้วก็จะทำให้น้ำเป็นโค้งอย่างนี้นิดนึงนะ เพื่อให้น้ำมัน
น้ำปลูกยังไงอะ
เวลาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะลงไปถึงก้นหลุมนะครับแต่ถ้าเข้า
อาการที่ปลูกใหม่ต้องทำแบบนี้ลูก
ยังไงครับเอาทีหนึ่ง
เนี่ยต้องทำอย่างนี้ถ้าเราปลูกใหม่ส่วนใหญ่ที่แนะนำลูกค้าคือให้ทำอย่างนี้แล้วเวลาเราเปิดน้ำปุ๊บมันผ่าลงมาน่ะน้ำเนี่ยจะต้องซึมลงไปให้ถึงขนาดนี้เลยมันถึงจะลงก้นเนี่ย
ขนาดนี้เลย น้ำเนี่ยน้ำเวลามันลงเนี่ยมันลงขนาดนี้เนี่ย
ก้อนดินเนี่ยใช่
อันนี้ไม้นะ เนี่ยดินเดิมเนี่ยมันต้องลงมาถึงนี่เลย น้ำต้อง
น้ำต้องลงให้ถึงปลายไม้เลย
เนี่ยน้ำมันต้องลงดินถึงขนาดเนี้ยถึงเราโคกเนี้ยคุณคิดดูถ้าคุณไปรดน้ำนิดเดียวฉบๆแล้วแค่หน้าดินเปียกนะ
ไม่พอ
คุณรอปลูกใหม่ได้เลย <laughs> คุณรอปลูกใหม่ได้เลย แบบนี้ไม้ปลูกใหม่
แล้วอันนี้เราก็ปิ
ก็ปิดเท่านิดนึงเนี่ยปิดบางๆแค่นี้คนดูทุกท่านดู
ดบางๆใช่ประมาณหลังมือเราแค่นั้นเอง ลาก
แค่นี้เอง เสร็จแล้วเนี่ยใกล้ๆแล้วแต่แต่งให้สวยนิดนึงเนี่ยกบนิดๆหน่อยๆแค่นี้นะครับก็จะได้ละไม้ปลูกใหม่ ปลูกเทคนิคนี้นะปลูกเทคนิคนี้นะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองจริงๆแป๊บเดียวเนี่ยได้หลายต้นละ นะครับ วันนี้ต้องจัดให้เสร็จ ที่630ต้นนะครับนี่ เดี๋ยวดูทางผู้หญิงก็ทำเดี๋ยวหาว่าไลฟ์แต่ผู้ชายนะผู้หญิงทำได้ไหมผมดูให้ดูผู้หญิงทำได้นะ อย่าแพ้เขานะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูผู้หญิงทำบ้างถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีนะคุณปลูกทุเรียนได้ไหม ยกกระป๋อมอย่างนี้นะคุณดูนะดูทางทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเรานะปลูกต้นนี้ปลูกต้นนี้แต่งนะครับ อะไรที่ไม่สวยไม่งามก็นี่ขึ้นไปนะครับ ดูกันไปดูกันไปดูเรื่อยๆนะครับ ไอผมแวบให้ดูนิดนึงยาวเสร็จแล้วนะยาวไปนู่นเลย รุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะครับรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะ นี่คือปลูกให้ดูจริงๆนะครับรุ่นใหญ่นะครับปลูกให้ดูกันจริงๆนะรุ่นใหญ่ ใครที่สนใจ ถ้าคุณซื้อรุ่นทุเรียนรุ่นเข่งของเรานะคุณใช้เทคนิคดีได้นะครับง่ายมาก และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคุณไม่ต้องไปลองก้นหลุมไม่ต้องไปแต่งดินอะไรนะครับคุณปลูกไปเลยผมจะบอกทุกท่านนะครับปลูกไปเลยนะครับ แค่ดินของเราเนี่ยมันก็มีแร่ธาตุพอสมควรแล้วนะ เยอะแล้วนะ แล้วค่อยไปเติมทีหลังเอานะครับหรือคุณจะพ่นยาพ่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นลูกค้าเราเราก็จะบอกเทคนิคไปนะว่าคุณจะต้องผสมยาอะไรบ้างพ่นยังไงก็ถ้าทุกท่านติดตามเรานานพอสมควรก็จะเห็นว่าเวลาพ่นเนี่ยครับเราจะพ่นต้นใบต้นใบต้นใบชุ่มใช่ไหมครับแล้วสร้างสั่งจำเกตจังหวะดีๆเราจะมีจี้โรงเรียนจื้อจนชุ่มเลย ฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าเชื้อรานะเทคนิคของเรานะครับที่เราใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกทุกคนเลยนะครับเราจะบอกทุกคนเลยครับคุณปลูกไปเลยคุณไม่ต้องลองก้นหลุมการลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกไม่ใช่ว่าไม่ดีหรืออะไรนะแต่ถ้าทำพลาดคือพลาดเลยนะครับหมายความว่าคุณทำเกินไปคุณคิดว่ามันน้อยแล้ว ฮะ แต่มันเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้ได้เลยและคุณก็จะสบายใจด้วยนะครับปลูกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยหยอดปุ๋ยเขานะ แต่การพ่นยาพ่นตามกำหนดนะครับพ่นยาพ่นตามกำหนดนะครับแต่ปุ๋ยก็พ่นตามกำหนดเหมือนกันปุ๋ยก็ใส่ตามกำหนดนะ แต่น้ำเนี่ยปลูกใหม่ๆแบบนี้นะครับเช้าเย็นนะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะปลูกรุ่นแบบนี้แหละต้องเราเช้าเย็นนะ สังเกตได้ง่ายว่าก็คือช่วงนี้มันจะเข้าลมลมมันจะแรงลมมันจะแรงลมมันจะแรงปู๊อย่างเงี้ย น้ำมันจะระเหิดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รดน้ำให้เขาเยอะ สังเกตนะ เถิบไปตรงนู้นกระป๋อมนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เถิบไปตรงนู้นเพื่อยกล่องนะครับอันนี้ก็เลยยกกระป๋อมให้ดูนะครับเป็นแบบปลูกบนดินให้ดูแบบนี้ ทำเร็วๆด้วย แมคโคร แล้วเอาคนมาแต่งได้แบบนี้เป็นทุเรียนต้นคู่แล้วนะ ทุเรียนต้นคู่แล้วทุเรียนเป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีโปรโมชั่นใหญ่ พรุ่งนี้เราจะมีโปรโมชั่นใหญ่ใครที่อยากได้ไม้ รุ่น มหึมาใครสนใจไม้รุ่นมหึมา เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้กำลังจะมีโปรโมชั่น ใครที่สนใจไม้รุ่นมหึมารุ่นใหญ่ เรากำลังจะมีโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวติดตามดูกันว่า คุณต้องคอยติดตามนะเพราะราคามันว้าวมาก แล้วราคามันว้าวมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกนะ ไม้รุ่นใหญ่ปลูกได้จริงๆนะปลูกได้จริงๆนี่เราปลูกให้ดูนะครับว่ามันปลูกได้นะ และมันไวผมพูดกับเพื่อนสมาชิกหลายท่านเสมอนะครับว่า ปลูกต้นเล็กต้นใหญ่ ต่างกันยังไงลูกเพื่อนสมาชิกจะชอบถามกันนะผมก็จะบอกว่า ปลูกต้นเล็กต้นใหญ่ต่างกันที่ save เงินกับ save เวลา ปลูกต้นใหญ่เนี่ยมันก็จะ save เวลา แต่ในมิติลึกๆในมิติลึกๆต้นใหญ่นะครับมา save เงิน มา save เงินในมุมมองของการปลูกต้นเล็กนะครับสมมติว่าคุณปลูกต้นเล็กเพียง5ต้องใช้เวลาถึง5ปีนะ เอาเล็กเลยปลูกใช้เวลาถึง5ปีในการให้ผลผลิตต้นใหญ่รุ่นนี้ใช้เวลา2ปีในการสอนตก นะครับใช้เวลา2ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย คอสต้นทุน ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าอะไรแล้วแต่แหละนะ ผมเอาแค่คุณเอาไป คุณเอาคนที่คุณต้องจ่ายอ่ะเอาไปหา12เดือนอ่ะเอาไปหา12เดือนนะ ผมพูดเลยว่าค่าต้นอ่ะ ต้นใหญ่อ่ะ คุ้มกว่าแล้วคุณเอาค่าต้นใหญ่ที่คุณซื้อกับค่าที่คุณต้องจ่าย12เดือนที่คุณต้องตัดทิ้งไปเลยว่ามันทุนไม่ต้องจ่ายไปเลยว่ามันห่างกันว่าห่างกันแค่ปีเดียวตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยปุ๊บเท่ากับว่าในคุณก็เลี้ยงไม้ด้วย คอสที่น้อยลงแต่คุณลงทุนเพิ่มแค่นิดเดียวเพราะค่าต้นแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้ให้ดู ง่ายมากง่ายมากปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นทางจันทบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกูรูใครก็แล้วแต่นะครับก็ มันจะมีสโลแกนนะว่า ปลูก ง่ายๆก็โตง่ายๆนะครับปลูกง่ายๆก็โตง่ายๆ เนี่ยผมปรับต้นนิดนึงปลูกง่ายๆโตง่ายๆปลูกง่ายๆโตง่ายๆนี่สังเกตเลย ตักดำตักดำตักใส่อย่างนี้เลย เพราะนี่คือไม้สไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราเลี้ยงไม้แก่งเราเลี้ยงไม้สู้แสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่เราจะใช้การปลูกเนี่ยเราเต็มที่เลยเราไม่ได้เป็นยับเป็นยังเลยปลูกไปเลยอย่างนี้นะครับ แมคโครก็จะถางหน้าดินอย่างเงี้ยไปนะปลื้ด เนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ ปุ๊บแค่นั้นเองนะครับแล้วก็คนก็มาแต่งนะครับ โอเคไลฟ์นี้น่าจะไม่นาน เดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์อีกหนึ่งไลฟ์หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องจังหวะ เปิดน้ำเปิดอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยว ในไลฟ์นี้คุยกับป้าตุ้ยแป๊บหนึ่ง นะครับ
ก็ดีอ่ะป้าก็พอใจตรงนี้คือหลายๆแบบ
เทคนิคนี้ ครับ
พอใจแล้วก็อยาก ให้ ลูกค้าหรือว่าทุกๆคน เพื่อนๆอ่ะคือสนใจหน่อยนะในการที่เราจะทำยกใหญ่ว่าเดี๋ยวเราเติมที่หลังเอา
ครับ
ระหว่างเราเติมที่หลังอ่ะ อันนี้ก็รากมันก็เริ่มออกมาเท่าก็มาเสริมให้เขา2 ปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
เสริมดินดิบ
ครับ
ทำทุนก็ทำสำเร็จไปเลย
การทุนน้อยเราทำแบบนี้มันโอเค
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเติมปีต่อไป
ครับ
สนใจดำเนินได้เลยค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวไปด้วยกันครับ
จะมาดูตัวอย่าง
เดินไปด้วยกัน
เรามีแปลงสาธิตจริงๆให้ดูหลายแปลงแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำสวนทุเรียนคุณมาดูเราได้นะครับ ของจริงด้วยนะไลฟ์สดนี่คือของจริงด้วยนะครับ
แต่งเอาหน่อย
อันนี้ต้องทนแต่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวป้าตุ้ยพูดนิดนึงเกินๆหน่อยเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นไม้รุ่นมหึมา
อ๋อ มาคือมาเหรอ
เรารอยังไม่บอกลาบอกแล้วกำลังจะมี
เร็วๆนี้
11 11โอ้11 11
โปร11 11นะไม้รุ่นมหึมาราคาแบบว่า
เร็วๆนี้นะคะติดตาม
ติดตาม
วัน2 วัน
ตะกร้า
ไม้
ตัวราคา 10,000 เดี๋ยวจะจัดโปร
ตัว 10,000
ถูกใจคุณแน่นอนคืนกำไรให้ลูกค้า
ถูกใจแน่นอน คุณกำไรลูกค้าปี
ให้ทันนะคะ
ให้ทัน
ถ้าใครช้าหรือคิดมากอด
ใช่ครับ
เดี๋ยวติดตามความเป็นจริงเดี๋ยวมันจะออกในภายวันของวันนี้ค่ะ
ครับผมโอเค
ค่ะ
ลดมากกว่า 50% บอกไปเลย
ลด หลังไม้หลังกล้องบอกว่าลดมากกว่า 50% ไม้ต้นละหมื่นรุ่นมหึมาลดมากกว่า 50% นะครับ
ปลายปี
ปลายปีโปรโมชั่นปลายปีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจผมพูดเลยว่าคุณติดตามได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะเปิดโปรโมชั่นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวรอไลฟ์หน้านะไลฟ์หน้าเดี๋ยวอาจจะเป็นไลฟ์ที่เนี่ยแหละแต่ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วในการเปิดน้ำนะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวติดตามกันตลอดนะครับคอยดูว่าเราจะไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่นะในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมีรดน้ำ เดี๋ยวจะมีคลิป